สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันมาแมนยู51แรงมานำเสนอหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยางหน้าใหม่เลยครับยางหลังก็สวยครับ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับนะ ราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 455,000 บาทครับ 455,000 บาทยังต่อรองได้นะส่งฟรีให้300 กิโลแรกครับมีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทครับ ราคาล้อยังสีเหลืองอยู่เลยนะครับนะ ข้างหน้าข้างหลังบ้านผานอยู่ด้านนู้นครับ ผานนะครับ เป็นผาน5ราว6นะครับ มาดูสะดือครับสะดือไม่มีรอยปั่นนะครับคันนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่มีรถให้เลือกมากว่า250 คันครับ สตาร์ทแล้วขับดูครับ ขับนิ่มเลยครับหน้าไวมากครับเป็นรถยังใหม่อยู่นะครับนะ ถอยหลังไป เป็นรถปี 60 นะครับตัวนี้ครับ ด้านหน้าก็สวยครับ มาถึงที่ร้านไม่ซื้อไม่ขายว่าอะไรครับกินข้าวเป็นปลาขอให้กลับบ้านนะสภาพสวยๆอย่างนี้ก็ไป 455,000 บาทครับ 455,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกมีค่าแนะนำ 5,000 บาทนะคันนี้โอเคพอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดี